สบายดีทุกคน สบายดีทุกคนจากประเทศอังกฤษเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งการนำใส่ม้าในการไล่น้องแกะเนาะคู่เทื่อให้แม่นใส่ม้าตัวเดียวมื้อนี้ก็เลยเอาไปสองตัวมันสิได้ผลบ่เนาะมันมีม้าตัวนึงหันโอเคที่ว่ามันใส่งานได้ตลอดม้าตัวนึงมันรีทายแล้วทุกคน แต่ว่ามันแบบมันบอกบ่ฟังความปานใดนะแต่ว่ามื้อนี้เนาะเอาไปเบิดสองไปเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดงานแต่ละสองตัวมันมันสิประสานงานกันแนวใดเอามาสองตัวในการไล่แกะเนาะไปเบิ่งนำกันทุกคน
หลังจากที่ว่าเราเอาน้องแกะมานะเพื่อมาเช็กมากวดกาเบิ่งขามันนะว่ามันเจ็บบ่มาตัดเล็บให้มันเนาะพี่น้องหลังจากนั้นเราก็เกียมส่งน้องแกะของเรากลับไปสู่ทุ่งหญ้าตามเคยจ้ะพี่น้องแล้วเราจะใส่ม้าสองตัวเนาะมื้อนี้ในการไล่นั่นคือเจ้าแฟชกับเจ้าล็อกพี่น้องสองตัวมันจะพากันไล่แล้วมันจะประสานงานกันแนวใดนะมาเบิ่งนำกันเนาะนี่จะเป็นล็อกเนาะล็อกนี่จะใช้งานได้คล่องแคล่วก็คือฉลาดดีเนาะบอกให้ไปก็ไปบอกให้อยู่ก็อยู่บอกให้เซาก็เซาเนาะบอกให้หยุดก็คือหยุด ไล่ก็คือแล่นแล่นลัดหน้าลัดหลังลัดซ้ายลัดขวาทุกคน ถ้าไล่ดาวนี่คือหยุดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องเบิ่งมันจะประสานงานเนาะทางนั้นจะเป็นล็อกเป็นคนรับหน้าที่เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นแฟชเป็นคนไล่ต่อไล่ลัดหน้าลัดหลังพี่น้องนี่ก็คือหน้าที่ของมันหมานี่เขาจะฝึกมาดีนะพี่น้องแล่นแล่นซ้ายแล่นขวาแล่นลัดหน้าลัดหลังเนาะมันเป็นอีหยังที่แบบว่ามันชินมันคุ้นเคยแล้วพี่น้องคือถ้ามันไล่เนาะแล้วมันแตกจังซี่เนาะมันก็จะหยุดก่อนคราวหนึ่งพี่น้องเราก็จะสั่งมันเนาะให้มันไปมันก็จะลัดหน้าลัดหลังเองมันพี่น้องแบบตามแต่ว่าที่ข้อยเคยไปเบิ่งหลายฟาร์มเนาะที่เป็นฟาร์มของเพื่อนบ้านหยังเขาเจ้านะเขาเจ้าก็ใส่คำสั่งเดียวกันทุกคนใส่ลายลายมันก็มาก็แล่นแล่นลายดาวมันก็คือหยุดแต่ละฟาร์มก็คือจะคำสั่งเดียวกันทุกคนสายพันธุ์ม้าที่เขาเจ้าใส่ก็สายพันธุ์เดียวกันทุกคนเป็นสายพันธุ์บอดี้อีสังสักอย่างเนี่ยพี่น้อง <laughs> ข้อยก็บ่จื่อสายพันธุ์สายพันธุ์มันยากนี่ทุกคนหมาสองตัวมันจะแล่นลัดหน้าลัดหลังเนาะเราก็จะไล่ไปสู่ทุ่งหญ้าเนาะหน้าที่ของมันหลักๆก็จะเป็นไล่แกะเลยจ้ะทุกคนหมาอยู่บ้านเขานะทุกคนบอกเลยแบบมันมันโอเคนะในการที่ว่าจ่ายมันไปแพงเนาะในการซื้อหัวเอาหอกอาหารหยังให้มันกินก็อย่าพี่น้องแบบเฮาจ่ายมันไปเนาะซื้อมามาแพงแต่ว่ามันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เขาซื้อมาเนาะคือม้าตัวนี้แฟตนี่ซื้อมา สองพัน ปลายเนาะเป็นเงินลาวก็ประมาณ
ถ้าตกเป็นเงินลาวประมาณสี่ห้าสิบล้านกีบแหละทุกคนก็ถือว่าแพงอยู่เดะเนาะถ้าไล่เป็นเงินบ้านเราเนาะแต่มันก็คุ้มค่าในสิ่งที่เราจ่ายไปนะเพราะว่ามันสามารถช่วยเวียกเราได้
ว่าโตม้าโตนึงเนาะส่ำกับค่าดองขอสาวผู้นึงเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันก็คุ้มค่านะเพราะว่าเขาใช้งานมันเนาะมันก็เป็นการที่ว่าทุนแรงเขาลงมานะเพื่อว่าให้เฮาบ่ได้เมื่อยบ่ได้เหนื่อยหลายเติบเนาะบ้านเฮาน่าจะเอาวิธีการนี้เนาะไปใช้เนาะเพราะมันน่าจะได้ผลดีเนาะสำหรับไผที่ว่าเฮ็ดฟาร์มใหญ่ๆเนาะแล้วก็บ่จำเป็นต้องใช้คนหลายเนาะเพื่อว่าให้มา ช่วยไล่หยังเนาะ เฮาก็คือใส่หมา เพราะว่าหมามันจะแล่นไวกว่าคนเนาะทุกคน นี่ก็คือผลงานของสองคนจ้า แล้วแหละก็พากันกลับบ้านจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ เวลาเพิ่นกลับเพิ่นก็ขึ้นรถได้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ย่างนะพี่น้อง มาบ้านเพิ่นนะ เพิ่นบ่ได้ยอมย่างนะพี่น้อง
ได้ทุกคนนั่นก็คือวิธีการไล่เนาะไล่แกะก็คืออยู่อังกฤษเนาะเกษตรกรส่วนหลายที่เขาเจ้าเฮ็ดฟาร์มนะเขาเจ้าจะใส่ หมานะในการช่วยในการไล่เนาะจะบอกมันสั่งออกคำสั่งมันไล่มันก็แล่นเนาะไล่ดาวมันก็หมู นั่นก็คือผลงานของมันเนาะ มันจะมีหมาสองตัวอีกตัวหนึ่งชื่อแฟตอีกตัวหนึ่งชื่อล็อกชื่อแฟตหันตัวจอยๆหันตัวจอยๆอายุห้าก็สามปี มันบอกฟังความทุกคนมันบอกให้มันไล่ดอกไล่ดาวจะมันก็จักความมันจักฟังเนาะแต่ว่าอีกตัวชื่อล็อก อายุอ่อนแปดปีเก้าปีละ แต่ก่อนหันสื่อเพิ่นมาใหม่ๆหันมันก็บอกฟังความอยู่มันจักอันนั้นอันนี้อยู่พอเพิ่นเฒ่ามาเพิ่นแก่โตมาแล้วบอกบ่ฟังความกับทุกคนแล่นซ้ายแล่นขวาแล่นไปเลยเอาแต่มันสิแล่นพี่น้องมันบ่สนไผแต่นี่นะ บัดดนน่ะมันก็บ่สนไผ แต่ว่า ส่วนหลายเนาะออกไปใช้งานแต่ละเทื่อก็จะให้ไปตัวเดียวก็คือไปแต่แฟตหันตัวเดียวเพราะว่ามันบอกฟังความเนาะ นี่ก็คือวิธีการไล่เนาะวิธีการนำใส่ม้าของเขาเนาะในการช่วย ทุนแห้งเนาะให้เฮาแบบบ่เหนื่อยปานใดบ่เมื่อยเวียกเมื่อยงานปานใดเนาะให้ม้าเขาช่วยเนาะ สำหรับใครที่เบิ่งคลิปนี้มาจนจบก็ฝากทุกคนเนาะช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจะได้รู้วิถีชีวิตของเกษตรกรชาวอังกฤษเนาะว่าเขา ดำเนินชีวิตแบบใดเนาะ ฝากทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย